ครับก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับ SAP Application ของสยามซัมซุงวันนี้เนี่ยซัมซุงถือว่าเป็นเจ้าแห่งนวัตกรรมนะครับและเช่นเดียวกันบริษัทในเครือเองก็พยายามที่จะเอาสรรหานวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมาช่วยส่งเสริมให้ฝ่ายขายของเราเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย หัวใจสูงสุดก็คือการที่ทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจกับการรับบริการของเรามากยิ่งขึ้น ด้วย SAP Application นะครับความวุ่นวายในอดีต หรือความไม่ชัดเจนในการนำเสนอสินค้าเนี่ยจะหมดไป ลูกค้าจะได้รับความพึงพอใจมากยิ่งขึ้นเพราะได้ข้อมูลที่ถูกต้องทันท่วงที และก็มีความชัดเจนสวยงามนะครับฝ่ายขายก็เกิดความมั่นใจ เพราะว่างานทุกอย่างทำได้ง่ายสะดวกนะครับ ฝ่ายขายมีหน้าที่ที่จะออกไปพบลูกค้าไปนำเสนอสิ่งดีๆ แต่ทุกอย่างสยามซัมซุงจะช่วยเขาได้หมดด้วยเทคโนโลยีอันใหม่นี้นะครับนอกจากนั้นแล้วด้วย SAP Application เนี่ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกบันทึกเก็บเอาไว้เนี่ยเพื่อทำให้ฝ่ายขายของเราสามารถมาบริหารจัดการในภายหลังทำให้ทำงานได้อย่างสอดคล้องกับความเป็นจริง แล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้ข้อมูลมากยิ่งขึ้นนะครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วย SAP Application เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับอุตสาหกรรมทั้งหมด ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของธุรกิจประกันชีวิต โดยเฉพาะธุรกิจประกันชีวิตผ่านตัวแทน ซึ่งต่อไปเนี่ยจะต้องมีการแข่งขันกับช่องทางอื่นๆ ฉะนั้นเราต้องสร้างความได้เปรียบในการทำธุรกิจของเราให้ดียิ่งขึ้น ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าอันนี้คือจะเป็นเทรนด์ยุคใหม่ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีประสิทธิภาพในการแข่งขันได้กับช่องทางอื่นๆ ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นในวันนี้นะครับสำหรับสยามซัมซุงเราพร้อมที่จะพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทำให้ฝ่ายของขายของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ